ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมี อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือ ในการทดสอบแบตเตอรี่ของรถยนต์เรานะครับ เป็นเครื่องทดสอบแบตเตอรี่แบบดิจิตอลเลยนะครับ บางครั้งก็อาจจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือวิเคราะห์แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับ ที่มีน้ำหนักขนาดเบามากเลยนะครับน้ำหนักแค่ประมาณหกสิบห้ากรัมนะครับ แล้วก็มีสายที่จะต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่เมดนะครับสิบสองโวลต์ ซึ่งจะมี หลอด แอล อี ดี นะครับที่มีอยู่จำนวนถึงหกหลอดเลยนะครับ จะมีหลอดสีเหลืองอยู่หนึ่งหลอดนะครับแล้วก็ หลอดสีเขียวสองหลอดหลอดสีแดงสองหลอดนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่จะบอกสถานะ ว่าแบตเตอรี่ของเรานั้นนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีหรือไม่หรือว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานนั้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับเครื่องมือทดสอบแบตเตอรี่ ดิจิตอลของรถยนต์นะครับ หรือเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์แบตเตอรี่ของรถยนต์ของเรานะครับว่า สถานะของแบตเตอรี่ของเรานั้นจะอยู่ในสภาพที่ดี หรือ ที่อยู่ในสภาพที่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ครับเล็กกระทัดรัดอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมี มีสายขั้วสองสายสีแดงกับสีดำนะครับที่จะเอาไปต่อเข้ากับ ที่จะไปคีบเข้ากับขั้วแบตเตอรี่ ของรถยนต์นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่เมดสิบสองโวลต์นะครับ แอล อี ดี ดิจิตอล เขาก็จะมีอยู่ อยู่สามส่วนนะครับส่วนที่อยู่ด้านล่างนั้น เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่ ก่อนที่เราจะ ชาร์จนะครับ ก่อนที่เราจะชาร์จเราจะตรวจดูว่าแบตเตอรี่เราอยู่ในสภาพที่ดีไหมนะครับ เสร็จแล้วก็อีกในส่วนนี้นะครับ ส่วนกลางนี้เป็นส่วนที่บอกสถานะของแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานขนาด ขนาดไหนนะครับที่ว่า อยู่ในระดับ low หรือว่า medium หรือว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ในลักษณะแบบเต็ม full เลยนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนนั้นก็เป็นสถานะของการชาร์จ ว่าเราสตาร์ทเครื่องแล้วแบตเตอรี่ของเรานี่ชาร์จงานอยู่ในสภาพที่ดีไหมนะครับ ถ้าโชว์สี เขียวนี้นะครับก็แสดงว่าแบตเตอรี่ของเราอยู่ใน สถานะที่ชาร์จไฟได้ดีนะครับถ้า fault นี้ก็สามารถ ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับก็คงจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เป็นเครื่องมือในการทดสอบแบตเตอรี่ แบบดิจิตอลของรถยนต์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไปต่อเข้ากับขั้วแบตเตอรี่แล้วนะครับถ้าเรายังไม่ติด ยังไม่สตาร์ทรถยนต์นะครับ ถ้าไฟสถานะตรงนี้ไม่ขึ้นก็แสดงว่าแบตเตอรี่ของเรานะ ไม่ทำงานนะครับหรือว่า แบตเตอรี่ของเรานั้นหมดสภาพแล้ว หรือถ้าเราสตาร์ทติดนะครับก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำงานผิดพลาดหรือว่าเครื่องมือของเรา เสียแล้วก็ได้นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวเช็ค อีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะดูสถานะของ แบตเตอรี่ของเราว่ายังใช้งานอยู่ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่รถยนต์เลยนะครับเราไปลองทดสอบดูนะครับว่าการใช้งานของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบเครื่อง วิเคราะห์แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ กับ รถผมดูนะครับว่าการใช้งานของเขานั้น จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาเช็คแบตเตอรี่ รถด้วยนะครับว่าอยู่ในสถานะที่ ยังอยู่ในสภาพที่ดีไหมนะครับ หรือว่า แบตเตอรี่นั้น จะเป็นการทดสอบแล้วก็วิเคราะห์แบบไหนนะครับเดี๋ยว ผมจะลอง วิเคราะห์กับแบตเตอรี่ของรถผมให้ให้ดูนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ของผมนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สี่นะครับเดือนเก้าปีหกสองนะครับ แล้วเราจะเห็นว่า ขั้ว บวกสีแดงนะครับขั้วดำสี ขั้วลบสีดำนะครับ และผมจะต่อ ขั้วแบตนะครับ เข้ากับ เครื่องทดสอบแบตเตอรี่ รถยนต์นี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทรถยนต์นะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบดูก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ สถานะว่า แบตเตอรี่ของผมอยู่ในระดับ ปานกลางนะครับ แต่ว่าส่วนที่จะเป็นฟูลที่จะเต็มนั้นนะครับ ก็กระพริบอยู่ แสดงว่าแบตเตอรี่ของผมตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เต็มที่นะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับกลางโอเค แต่ว่าฟูลนี้ ไม่ไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็กระพริบอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ นี่ครับตอนตอนนี้เรา ตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ของเรานะครับ ว่าสถานะแบตเตอรี่ของเราตอนนี้อยู่ในระดับปานกลางถึงขั้นที่จะเต็มนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เต็มเต็มที่ถ้าเต็มที่มันจะไม่กระพริบอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องยนต์สถานะที่อยู่ด้านล่างที่เราว่า ชาร์จเนี้ย มันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดูแล้วก็ เราก็จะมาต่อขั้วแบตเตอรี่ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูที่ว่ามันจะโชว์อะไรให้เราดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อ เครื่องทดสอบแบตเตอรี่นี้ครับ แล้วก็จะมาดูนะว่า ไฟที่บอกสถานะนั้นมันจะขึ้นอะไรมั่งนะครับ ตอนนี้ ขึ้นทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ตัวอื่น ไม่มีอะไรขึ้นเลยสถานะชาร์จตัวนี้ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ วิเคราะห์ว่า แบตเตอรี่ของผมนั้น ตั้งแต่เดือน เก้าปีหกสองนะครับตอนนี้ก็ปีหกสี่แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเดือน กรกฎา สิงหากันยา เจ็ดแปดเก้า เก้าสถานะของแบตเตอรี่ของผมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสองปีแล้วนะครับ คุณภาพก็ อยู่ในสภาพที่อาจจะดีมั่งหรืออาจจะไม่ดีมั่งหรือว่าอยู่ที่ตัวอุปกรณ์ผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่ครับตอนนี้เรากำลังชาร์จอยู่นะครับ เราติดเครื่องยนต์อยู่ ตัวฟอลที่ว่าไม่ดีนี้กระพริบ แสดงว่าของเราเนี่ยชาร์จมันก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คใหม่นะครับหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับว่า สถานะแบตเตอรี่ของผมจะเป็นอย่างไรนะครับจะเหมือนเดิมหรือว่า มีอะไรแตกต่างไปกว่าเดิมไหมนะครับ เอานะครับเมื่อกี้ผมสตาร์ทรถแค่ ไม่นานนะครับแต่ทีนี้ไฟสถานะบอกว่า full ก็คือเต็มเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของผม เต็มเลย ครับ แล้วก็ ไฟที่เป็นสีเหลืองที่ว่า medium นี่ครับ ปานกลางก็ไม่ได้โชว์เต็มที่นะครับแสดงว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเนี่ยมีไฟอยู่ อย่างเต็มที่เลยนะครับ สภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาชมเครื่อง ทดสอบแบตเตอรี่ รถยนต์แบบดิจิตอลนะครับหรือเป็นเครื่อง วิเคราะห์แบตเตอรี่รถยนต์ของเรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะได้ เครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นการ วัด หรือว่าวิเคราะห์แบตเตอรี่ของ รถยนต์ของตัว ของท่านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตาม ออนไลน์นะครับ ก็มีขายอยู่ที่ของผม ซื้อมาก็อยู่ในราคาที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็มีหลายร้านที่ราคาร้อยกว่าบาทสองร้อย สามร้อยก็มีก็เลือกดูเอาก็แล้วกันนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ